สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้อธิบายเรื่องการต่อวงจรเพื่อใช้งานเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้น และการคำนวณเพื่อวิเคราะห์การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสตรงจะประกอบไปด้วยขดลวดสองชุด ได้แก่ ขดลวดสนามและขดลวดอาร์เมเจอร์ ซึ่งวงจรสมมูลของขดลวดสนามจะประกอบไปด้วยความต้านทานภายใน อาร์ เอฟ และค่าเหนี่ยวนำของขดลวด แอล เอฟ โดยทั่วไปใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้ต่ออนุกรมไว้ เพื่อควบคุมกระแสสนามหรือ Field Current วงจรสมมูลของขดลวดอาร์เมเจอร์ก็จะประกอบไปด้วยค่าแรงดันเหนี่ยวนำภายใน อี เอ และค่าความต้านทานของขดลวด อาร์ เอ ในการใช้งานเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแยกกระตุ้น หรือ Separately Excited DC generator เราจะต่อแหล่งจ่ายแรงดันกระแสตรงเข้าที่ขดลวดสนาม และใช้พลังงานกลหมุนโรเตอร์ จะได้แรงดันไฟฟ้าออกมา เมื่อต่อแหล่งจ่ายแรงดันกระแสตรงที่ขดลวดสนาม จะมีกระแสสนามหรือ Field Current ไอ เอฟ ไหล คำนวณได้จาก ไอ เอฟ เท่ากับ วี เอฟ หารด้วย อาร์ เอฟ บวกกับความต้านทานปรับค่าได้ หากต่อโหลดเข้ากับขดอาร์เมเจอร์จะมีกระแสไหลไปที่โหลด ค่ากระแสโหลด ไอ แอล เท่ากับค่ากระแสอาร์เมเจอร์ ไอ เอ จาก เค วี แอล ได้ว่า วี ที เท่ากับ อี เอ ลบ ไอ เอ อาร์ เอ การใช้งานเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เรามักสนใจแรงดันที่เทอร์มินอลของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเมื่อโหลดเปลี่ยนแปลง สำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้น เมื่อโหลดเพิ่มขึ้น แรงดันที่เทอร์มินอลจะมีค่าลดลง เนื่องจากเกิด voltage drop ที่ความต้านทานภายในขดลวด อาร์ เอ ถ้ามีผลจาก Armature Reaction ก็จะทำให้ Terminal Voltage ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีค่าลดลงมากยิ่งขึ้น ในการใช้งานเครื่องจักรกลไฟฟ้า ไม่ว่าจะใช้เป็นมอเตอร์ หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ตาม จะเกิดแรงดันและแรงบิดเหนี่ยวนำเสมอ ซึ่งค่าทั้งสองนี้ก็จะแปรผันตามค่าฟลักซ์ ดังนั้นการทำงานก็จะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแกนเหล็กในเครื่องจักรกล Magnetization Curve ของเครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสตรง จะแสดงค่าความสัมพันธ์ระหว่าง ไอ เอฟ และ อี เอ ซึ่งทดสอบที่ค่าความเร็วในการหมุนคงที่ค่าหนึ่ง ถ้าเราหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ความเร็วค่าอื่น ก็สามารถใช้ Magnetization Curve นี้ได้ด้วยการเทียบเคียงค่าเอา โดยอัตราส่วนของ อี เอ ก็จะเท่ากับอัตราส่วนของความเร็ว แต่ถ้ามีผลจาก Armature Reaction ค่ากระแสฟิลด์ ไอ เอฟ จะเสมือนมีค่าลดลง เหลือเท่ากับค่า ไอ เอฟ เดิม ลบด้วย Magnetomotive Force อันเนื่องมาจาก Armature Reaction หารด้วยจำนวนขดลวดต่อขั้ว มาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะ ถ้าเรามีเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้น มีขดลวดชดเชย มีค่าพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ สี่ร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย แอมป์ ความเร็วในการหมุน หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที เครื่องกำเนิดไฟฟ้านี้มีขดลวดชดเชย เพราะฉะนั้นในการทำงานจะไม่มีผลจาก Armature Reaction นะคะ ให้ค่าพารามิเตอร์มา ประกอบไปด้วยความต้านทานภายในขดลวด Armature ความต้านทานภายในขดลวดสนาม คุณสมบัติของความต้านทานปรับค่าได้ที่ต่ออยู่กับขดลวดสนาม ค่าแรงดันที่จ่ายให้กับขดลวดสนาม และจำนวนรอบของขดลวดสนาม ถ้าเราปรับให้ความต้านทานปรับค่าได้เป็น หกสิบสาม โอห์ม และต้นกำลังหมุน หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที อยากทราบว่าแรงดันที่ terminal ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวนี้ ขณะไม่มีโหลดจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ จากวงจรสมมูลของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เราจะได้ว่ากระแสฟิลด์ ไอ เอฟ เท่ากับแรงดัน สี่ร้อยสามสิบ โวลต์ หารด้วยความต้านทานรวม ยี่สิบ บวก หกสิบสาม โอห์ม เท่ากับ ห้าจุดสอง แอมป์ เมื่อไปดูที่ magnetization curve ของเครื่องจักรกลนี้ พบว่าที่ ไอ เอฟ เท่ากับ ห้าจุดสอง แอมป์ อี เอ จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ โวลต์ แต่ curve นี้ได้จากการทดสอบด้วยการหมุนที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที ถ้าเราใช้งานที่ความเร็ว หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที ก็จะได้ อี เอ เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ โวลต์ แต่การใช้งานของเราใช้ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นต้องใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เราจะได้ว่าที่ความเร็ว หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที อี เอ จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์ ซึ่งเป็นค่าแรงดันที่ terminal ขณะไม่มีโหลด เนื่องจากไม่มีกระแสไหลในวงจร Armature จึงไม่มี voltage drop คร่อมความต้านทานภายใน อาร์ เอ ถ้าหากเอาโหลดขนาด หนึ่ง โอห์ม มาต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวนี้ จะทำให้ Terminal Voltage มีค่าเป็นเท่าไหร่ จากตอนที่ไม่มีโหลด เราหาค่ากระแสฟิลด์ได้ ห้าจุดสอง แอมป์ ทำให้เกิดแรงดัน สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์ ตอนนี้เราเอาโหลดมาต่อ จะทำให้มีกระแสไหลในวงจร Armature ทำให้เกิด Voltage Drop ที่ อาร์ เอ ดังนั้น Terminal Voltage จะไม่เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์แล้ว การคำนวณค่า Terminal Voltage ขณะมีโหลด เราต้องทราบค่ากระแสที่ไหลในวงจร ซึ่งคำนวณได้จากแรงดัน อี เอ หารด้วยความต้านทานรวม หนึ่งจุดศูนย์ห้า โอห์ม เท่ากับ สามร้อยหกสิบสี่ แอมป์ ดังนั้นได้ วี ที เท่ากับกระแส ไอ เอ สามร้อยหกสิบสี่ แอมป์ คูณกับ อาร์ แอล หนึ่ง โอห์ม เท่ากับ สามร้อยหกสิบสี่ โวลต์ แรงดันที่ terminal ลดลงเพราะเกิด voltage drop ที่ความต้านทานของขดลวดนั่นเองค่ะ และถ้าขณะมีโหลดนี้เราต้องการให้ค่าแรงดันที่ terminal มีค่าเท่ากับตอนขณะไม่มีโหลดคือ สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์ เราจะต้องปรับค่าความต้านทานปรับค่าได้ให้เป็นเท่าไหร่ จากที่เรามี ไอ เอฟ เท่ากับ ห้าจุดสอง แอมป์ ทำให้ได้แรงดันที่ terminal ขณะมีโหลด หนึ่ง โอห์ม เป็น สามร้อยหกสิบสี่ โวลต์ ตอนนี้เราอยากได้แรงดันเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้ อี เอ มีค่าเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม โดยปรับความต้านทานปรับค่าได้เพื่อเพิ่มค่า ไอ เอฟ ดังนั้นต้องหาว่าต้องได้ อี เอ เป็นเท่าไหร่ จากวงจร Armature ที่ Terminal Voltage สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์ จะได้ค่ากระแสเท่ากับ สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์หารด้วย หนึ่ง โอห์ม เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสอง แอมป์ ดังนั้น อี เอ เท่ากับ วี ที สามร้อยแปดสิบสอง โวลต์ บวกกับ ไอ เอ สามร้อยแปดสิบสอง แอมป์ คูณกับ อาร์ เอ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอห์ม ได้เท่ากับ สี่ร้อยหนึ่ง โวลต์ เราไปอ่านค่าจาก Magnetization Curve ที่ สี่ร้อยหนึ่ง โวลต์ ต้องใช้กระแสฟิวส์เท่ากับ สี่จุดเจ็ดห้า แอมป์ แต่อย่าลืมว่ากราฟนี้เครื่องจักรกลหมุนที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที แต่ค่า สี่ร้อยหนึ่ง โวลต์ที่คำนวณได้มาจากการใช้งานที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที อี เอ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เทียบประหยัดยางได้ว่า อี เอ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โวลต์ จากการอ่าน Magnetization Curve จะได้ว่าถ้าเราต้องการ อี เอ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โวลต์ เราต้องใช้ค่ากระแสฟิวส์ ไอ เอฟ หกจุดหนึ่งห้า แอมป์ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับค่าความต้านทานปรับค่าได้ให้ได้ ไอ เอฟ เท่ากับ หกจุดหนึ่งห้า แอมป์ จากสมการ ไอ เอฟ เท่ากับแรงดัน วี เอฟ หารด้วยความต้านทานภายในขดลวดสนาม ยี่สิบ โอห์ม บวกกับความต้านทานปรับค่าได้ เราแก้สมการจะได้ค่าความต้านทานปรับค่าได้เป็น สี่สิบเก้าจุดเก้า โอห์ม